ปืนที่อันนี้ครับเนี่ยปืนเรา AKK S
ปืน
ปืน AKK
เจ้านายได้ปืนใหม่เหรอครับ
ปืน AKK
โอเค ได้อะไรนะปืนอะไรนะ
ปืน AKK
ATK
เห็นไหมมีกระสุนด้วย
มีได้เหรอปืน ATK มันอันนี้ปืน M16 นะเนี่ย
ปืน S16 ก็มี
นะ
น้องปอก็
แกะกันดูเลย
พี่เปาแกะได้ไหม
จะได้
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอเราฉีกเอาเลยทีเดียวใช่ไหม
Okay.
น้องปอพลังมี
หัวของ
น้องปอมีพลัง
<laughs> มีพลัง พอแข็งแรงเหรอโอ้โหอย่างนั้นเลย พลังเยอะไปเลยมันจะพังซะก่อนนะไม่ได้เล่นนะพลังเยอะเกินอ่ะ
ใช่
ไม่พังหรอก
เห็นไหมไม่พังหรอก
Okay.
พังแต่สิบ่ได้เห็นหรอก
โอ้
นี่หาไหมวะ
ครับผม
นี่ไง
โอ้โหนี่ยังไม่ได้ประกอบนะเนี่ยยังใหญ่ขนาดนี้เลยถ้าประกอบแล้วมันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
ประกอบโอเคนะประกอบ
ขอตัวประกอบแล้วกัน
ประกอบเลย
โอเคนะประกอบให้
มันมีอะไรบ้างในนั้นเอามาดูซิ
ใหญ่จังนะ
ใหญ่มาก
เป็นไงคือเค
เจ้านายจะถือไหวไหมเนี่ยเจ้านายตัวเล็กๆเอง
ฮะ
เจ้านายตัวเล็กๆเองเนี่ยจะถือไหวไหมเนี่ยปืนใหญ่ขนาดนี้
เหมือนปืนของจริงเลย
เปล่า ไป
ใช่ปืนเท่าปืนกระบอกจริงเลย
ปืนนี่กูได้จะกินหรอ เดี๋ยว
ใช่ปืนกระบอกเท่าปืนกระบอกจริงเลย ค่อยๆดึงลูกมันจะขาดมันจะพังค่อยๆดึงครับ
Okay.
เดี๋ยว
อ๋อนี่เหรอโอ้โหท้ายมัน
ปืนอ่ะ
โอ้โหใหญ่มากพี่เปาลองยืนสิลองยืนสิ โอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะ
ปืนยาวแล้วเนาะ
ใหญ่เท่าน้องเจ้านายเลยมั้งเนี่ย
ย่า
สูงจังเลยดูสิ
อ้าว
โอ้สูงถึงไหล่น้องเจ้านายเลย
เดี๋ยวพี่ปอประกอบเยอะ
มันเป็นปืนอะไรปืนอัดลมนะเนี่ยมันเป็นปืนใช้ลมดัน
Okay.
ลองดันซิลองกระชากซิกระชากข้างหลัง
ยังไงอ่ะแล้วมัน
เนี่ยเห็นไหม เอายิงยังไงลูกพี่เปา ดึงสลักตรงไหนนะตรงนี้เหรอดึงว่ามันดังแกะใช่ไหม โอเคแล้วก็ใส่กระสุนข้างหน้าแล้วใส่กระสุนหันไปทางอื่นลูกอย่าหันไปทางคน
เฮ้ยเสียงขอเบอร์น้ำมันไม่เจ็บ
ไหนลองยิงซิ โอ้โหแรงจริงๆมากให้น้องเจ้านายยิงดูลูกเดี๋ยว โอ้โหเจ้านายยิงใกล้จังเลย เอาให้น้องเจ้านายยิงหน่อยแล้วพี่เปาน้องยิงหน่อยลูกยิงไกลดูซิมันแรงไหม ประทับฟ้า โอ้โห สุดยอดเลย แรงแรงแรงใช้ได้ใช้ได้ สนุกอยู่นะน่าสนุกอยู่ใช้แรงอัดของลมนะครับผลักลูกดอกมันออกไปลูกกระสุน
อยากเอาก็นักกระสุนอ่ะ
โอเคแค่นี้ละ bye bye เพื่อนหน่อยเร็ว
พ่อกระสุน
bye bye หน่อยเร็วเจ้านาย bye bye หน่อยเร็ว
พ่อกระสุนน่ะหลงไปอ่ะ
bye bye หน่อยเร็ว ครับผม
พ่อหยิบให้หน่อยอ่ะ
ครับผมไปแล้วครั
บ๊ายบา
บ
ย